สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ไม่ได้ลงคลิปให้หลายวัน เนื่องจากติดภารกิจทำงานต่างจังหวัดนะครับ วันนี้เรามาตามกันต่อนะครับ แนวทางหวยฮานอย ประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ แนวทางหวยฮานอยจะมีตัวไหนบ้างนะครับ แนวทางหวยฮานอย แอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่ 6 5 7 นะครับ เด่นรูดวิ่งตามกำลังวันกับสถิติย้อนหลังนะครับ หลัก 6 หลัก 5 หลัก 7 ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นของหลัก 6 สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ชุดเด่นหลัก 6 ก็จะมี 60 61 62 64 69 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นของหลัก 5 นะครับ แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับ ผ่อนคลายอารมณ์ ชุดเด่นหลัก 5 ก็จะมี 50 51 52 53 56 นะครับ ขออภัยนะครับ 54 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดรองนะครับ ชุดรอง แนวทางตัวเลขมีเข้ามีไม่เข้านะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลือกหลักที่เราชอบถูกใจตรงใจนะครับ ค่อยนำไปใช้ ชุดรองหลัก 7 ก็จะมี 70 72 74 75 76 นะครับ ต่อไปเราไปดูตัวเลขในตารางวันกับสถิตินะครับ เลขในตารางวันกับสถิตินี้ สามารถนำไปใช้กับแนวทางหวยฮานอยอย่างอื่นที่แอดไม่ได้ให้ได้นะครับ ลองดูสถิติย้อนหลัง เลขในตารางวันกับสถิติก็จะมี 264 057 นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ พิจารณาเลือกนำไปใช้ ต่อไปก็จะเป็นชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวอาจจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ เป็นสีชุดเด่น พร้อมด้วย 2 ตัวเด่น 2 ตัวเจาะนะครับ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ฝากกดติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆส่งถึงมือถือของท่าน ชุด 3 ตัวก็จะมี 562 764 250 570 2 ตัวเด่นตัวเจาะก็จะเป็น 62 64 50 70 ท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัลและขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ